วันนี้ก็จะขอถือโอกาสเล่าประมวลสรุปชาดกสั้นๆหนึ่งชาดกนะครับ ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งชาดกประทับใจครับ เป็นชาดกที่มีเนื้อหาสาระที่เป็นประโยชน์เกื้อกูลกับชีวิตเป็นอย่างยิ่ง มีข้อคิดเตือนใจที่ดีที่ปรากฏในชาดกนี้นะครับ ชาดกนี้มีชื่อว่า จัมมสาตกะชาดก จัมมสาตกะในภาษาบาลีหมายถึงผ้านุ่งผ้าห่มที่ทำด้วยหนังสัตว์นะครับ ชาดกหรือว่าชาตกะหมายถึงเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นแล้วในอดีต เพราะฉะนั้นจัมมสาตกะชาดกจึงเป็นชาดกที่ว่าด้วยเรื่องของ ปริพาชกซึ่งเป็นนักบวชนอกพระพุทธศาสนาผู้หนึ่ง ซึ่งท่องเที่ยวไปแสดงความคิดความเห็นของตนเอง โดยปริพาชกผู้นี้ มีผ้านุ่งผ้าห่มที่ทำด้วยหนังสัตว์ ความประพฤติเป็นไปของจัมมสาตกะปริพาชกท่านนี้จะเป็นอย่างไร จะทำให้ผู้ฟังผู้ศึกษาได้ข้อคิดเตือนใจอะไร ก็จะได้ฟังในการเล่าประมวลสรุปในครั้งนี้นะครับ เมื่อครั้งที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าประทับอยู่ที่พระวิหารเชตวัน พระองค์ทรงปรารภ จัมมสาตกะปริพาชกผู้นี้ เหตุการณ์ก็มีอยู่ว่าจัมมสาตกะปริพาชกผู้นี้ ออกจากอารามของปริพาชก เดินเที่ยวแสวงหาอาหารเพื่อดำรงชีวิต ซึ่งภาษาธรรมะท่านใช้คำว่าออกภิกขาจาร ก็คือเที่ยวไปเพื่อแสวงหาอาหารนั่นเอง เมื่อจัมมสาตกะปริพาชก เดินไปเรื่อยๆ ก็ถึงบริเวณแห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ชาวบ้านนำแพะมาชนกัน จัมมสาตกะปริพาชกผู้นี้ก็ถึงบริเวณนี้พอดี ในขณะนั้นนั่นเองก็มีแพะตัวหนึ่ง ซึ่ง พอได้เห็นจัมมสาตกะปริพาชกผู้นี้เท่านั้นแหละ ประสงค์ที่จะชนทันทีเลย แพะตัวนี้ก็ย่อตัวลง ที่ย่อตัวลงนี้ไม่ใช่อะไร แต่ประสงค์ที่จะกระโดดชนอย่างถนัดนั่นเอง แต่จัมมสาตกะปริพาชกผู้นี้สำคัญว่า แพะตัวนี้กำลังทำการเคารพนอบน้อมเรา จึงไม่หลีกออกไปจากที่ตรงนั้น ยืนอยู่ตรงนั้นไม่หลีกออกไปเลย ทันใดนั้นเอง แพะตัวนี้ก็กระโดดชนไปที่ ขาอ่อนของจัมมสาตกะปริพาชก จัมมสาตกะปริพาชกล้มลงได้รับความทุกข์ความเจ็บปวดเป็นอย่างยิ่ง เหตุการณ์นี้ก็ปรากฏไปทั่วเลยว่า จัมมสาตกะปริพาชกทำการ ยกย่องชื่นชมสรรเสริญในสิ่งที่ไม่ควรยกย่องชื่นชมสรรเสริญ จึงทำให้ตนเองประสบกับความทุกข์ความเดือดร้อนเช่นนี้ สำคัญว่า แพะ เป็นผู้ที่รู้คุณของตน สำคัญว่าแพะกำลังเคารพนอบน้อมในคุณความดีของตน แต่เปล่าเลยไม่ใช่อย่างนั้นเลย ที่แพะย่อตัวลงนั้นก็เพื่อที่จะ กระโดดชนได้อย่างถนัดนั่นเอง ไม่ใช่การเคารพนอบน้อมต่อผู้มีคุณแต่อย่างใด แต่จัมมสาตกะปริพาชกกลับสำคัญว่า แพะตัวนี้กำลังทำการนอบน้อมเรา จนเป็นเหตุให้ตนเองได้รับความทุกข์ความเดือดร้อน ถูกแพะชน จนกระทั่งได้รับความทุกข์ความเจ็บปวดเป็นอย่างยิ่ง วันหนึ่งภิกษุทั้งหลายก็ได้ประชุมกันในโรงธรรมสภา ยกเรื่องนี้ขึ้นสนทนากันว่า จัมมสาตกะปริพาชกผู้นี้ ทำการยกย่องชื่นชมสรรเสริญในสิ่งที่ไม่ควรยกย่องสรรเสริญ จนเป็นเหตุทำให้ตนเองได้รับความทุกข์ความเดือดร้อนเช่นนี้ ถูกแพะชน จนได้รับความทุกข์ความทรมานความเจ็บปวดเป็นอย่างยิ่ง พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จผ่านมาได้ตรัสถามภิกษุทั้งหลายว่า กำลังสนทนากันด้วยเรื่องอะไร ภิกษุทั้งหลายก็ได้กราบทูลพระองค์ถึงเรื่องดังกล่าวนี้ก็คือเรื่องที่จัมมสาตกะปริพาชกยกย่องชื่นชมสรรเสริญในสิ่งที่ไม่ควรยกย่องสรรเสริญ จนเป็นเหตุทำให้ตนเองได้รับความทุกข์ความเดือดร้อนเช่นนี้ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเมื่อได้สดับคำของภิกษุทั้งหลายแล้ว พระองค์ก็ตรัสว่า มิใช่เฉพาะในบัดนี้เท่านั้น ที่จัมมสาตกะปริพาชกผู้นี้ ทำการยกย่องชื่นชมสรรเสริญในสิ่งที่ไม่ควรยกย่องชื่นชมสรรเสริญ จนเป็นเหตุทำให้ตนเองได้รับความทุกข์ความเดือดร้อน แม้ในอดีตกาลจัมมสาตกะปริพาชกผู้นี้ก็เคยมีความประพฤติอย่างนี้มาแล้ว ก็เลยเป็นเหตุให้พระองค์ได้ทรงยกเหตุการณ์ในอดีตขึ้นแสดงก็คือได้ทรงยกจัมมสาตกะชาดกนี้ขึ้นแสดงครับ เหตุการณ์ในอดีตมีดังนี้นะครับ ในอดีตกาลในกาลสมัยที่พระเจ้าพรหมทัต ทรงครองราชสมบัติอยู่ที่กรุงพาราณสี พระโพธิสัตว์เกิดเป็นพ่อค้า ในหมู่บ้านตำบลหนึ่ง ทำการค้าขายในตลาด ซึ่งก็เป็นชีวิตในพระชาติหนึ่งของพระองค์ที่เกิดเป็นพ่อค้า กล่าวถึง มีปริพาชกผู้หนึ่ง คือจัมมสาตกะปริพาชก ซึ่งเป็นปริพาชกผู้มีหนังสัตว์เป็นผ้านุ่งผ้าห่ม จัมมสาตกะปริพาชกผู้นี้ วันหนึ่งได้ออกจากอารามของปริพาชก ออกเที่ยวแสวงหาอาหารไปในกรุงพาราณสี จนกระทั่งถึงบริเวณพื้นที่ที่ชาวบ้านนำแพะมาชนกัน ปริพาชกผู้นี้ก็เดินทางถึงบริเวณแห่งนี้ ในขณะนั้นนั่นเองก็มีแพะตัวหนึ่ง พอเห็นจัมมสาตกะปริพาชกผู้นี้เท่านั้นแหละ อยากจะชนปริพาชกผู้นี้ทันทีเลย ก็ได้ย่อตัวลง เพื่อที่จะกระโดดชนให้ถนัด จัมมสาตกะปริพาชกผู้นี้ พอเห็นแพะตัวนี้ย่อตัวลงเท่านั้นแหละ สำคัญว่า ในหมู่มนุษย์ทั้งหลายนี้ มีแพะตัวนี้เพียงตัวเดียวเท่านั้น ที่รู้คุณของเรา จึงได้ทำการเคารพนอบน้อมเรา นี่คือความคิดของจัมมสาตกะปริพาชกผู้นี้ เมื่อคิดดังนี้แล้วก็ได้กล่าวว่า แพะตัวนี้ เป็นสัตว์ที่มีท่าทางดี เป็นสัตว์ที่น่าเจริญใจ เป็นสัตว์ที่มีศีล น่ารัก เป็นผู้ที่รู้คุณของบุคคลผู้มีคุณ แพะตัวนี้จึงเป็นสัตว์ที่ประเสริฐแท้ นี่คือข้อความโดยสรุปที่ ปริพาชกผู้นี้ได้กล่าว เป็นการกล่าวชื่นชมสรรเสริญในสิ่งที่ไม่ควรชื่นชมสรรเสริญเลย เพราะต่อไปอะไรจะเกิดขึ้น ในขณะนั้นนั่นเอง พระโพธิสัตว์ซึ่ง ค้าขายอยู่ในตลาด เห็นเหตุการณ์นี้พอดี มีความหวังดี มีความปรารถนาดีต่อจัมมสาตกะปริพาชกผู้นี้ จึงได้กล่าวห้ามว่า ท่านอย่าได้ไว้วางใจสัตว์สี่เท้า ที่เพียงได้เห็นเพียงชั่วครู่เท่านั้น เพราะที่แพะตัวนี้ย่อตัวลงนั้น ไม่ใช่ทำการเคารพนอบน้อมท่าน แต่เขาประสงค์ที่จะกระโดดชนให้ถนัดเท่านั้น จึงได้ย่อตัวลง ขอให้ท่านจงรีบออกจากที่ตรงนี้ไปเสีย นี่คือความหวังดีความปรารถนาดีที่พระโพธิสัตว์มีต่อจัมมสาตกะปริพาชกผู้นี้ แม้ว่าพระโพธิสัตว์จะห้ามปรามอย่างไรก็ตาม จัมมสาตกะปริพาชกก็ยังยืนอยู่ที่ตรงนั้น ไม่หลีกออกไปเลย ทันใดนั้นเองแพะตัวนี้ก็กระโดดชนไปที่จัมมสาตกะปริพาชกผู้นี้ ทำให้จัมมะสาตกะปริพาชกผู้นี้ได้รับความทุกข์ความเดือดร้อนเป็นอย่างยิ่ง ขาก็หัก บริขารเครื่องใช้ก็หล่นลงแตกหมด จัมมะสาตกะปริพาชกคร่ำครวญด้วยความทุกข์ด้วยความเดือดร้อนที่ตนเองได้รับ ว่า ช่วยด้วยช่วยด้วย แพะชนพรหมจารี ก็คือช่วยทีขณะนี้แพะได้ชนบุคคลผู้ประพฤติประเสริฐ ซึ่งขณะนั้นก็มีผู้คนมามุงดูเป็นอันมากเลย จัมมะสาตกะปริพาชกคร่ำครวญด้วยความทุกข์ด้วยความเดือดร้อนที่ตนเองได้รับ ได้กล่าวให้ผู้คนที่มามุงดูได้ฟังว่า บุคคลใดก็ตามที่ชื่นชมยกย่องสรรเสริญอสัตบุรุษ ก็คือผู้ที่ไม่ดี ผู้ที่มีความประพฤติไม่ดี ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ควรยกย่องชื่นชมสรรเสริญ บุคคลผู้นั้นย่อมถูกเขาห้ำหั่น เหมือนกับเราผู้มีปัญญาทราม ถูกแพะชนจนตายในวันนี้ นี่คือคำคร่ำครวญของจัมมะสาตกะปริพาชกผู้นี้ จัมมะสาตกะปริพาชกผู้นี้ได้รับความทุกข์ความเดือดร้อนอย่างหนัก จนถึงกับสิ้นชีวิตในที่นั้นเลย นี่คือเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นในอดีต พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสสรุปชาดกนี้ว่า จัมมะสาตกะปริพาชกในอดีต ก็คือจัมมะสาตกะปริพาชกในปัจจุบัน ส่วนพ่อค้าผู้เป็นบัณฑิตก็คือเราตถาคต ซึ่งก็คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จากชาดกสั้นๆนี้ผู้ฟังผู้ศึกษาได้ข้อคิดเตือนใจอะไร พระธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดง ไม่ว่าจะปรารภใครแสดงเรื่องอะไรก็ตาม เป็นประโยชน์เกื้อกูลโดยตลอด เพื่อให้ผู้ฟังผู้ศึกษาได้เกิดปัญญาเป็นของตนเอง มีความเข้าใจอย่างถูกต้อง แม้ในชาดกนี้ก็เช่นเดียวกัน เคยยกย่องชื่นชมสรรเสริญ เคยเห็นดีเห็นงามไปกับสิ่งที่ผิดบ้างหรือไม่ สำคัญว่าเป็นสิ่งที่ถูก บางท่านอาจจะมีความเห็นว่า พระภิกษุรับเงินและทองได้ ก็ถวายเงินทองให้กับพระภิกษุ บางท่านอาจจะเคยมีความเห็นว่า การที่จะรู้ธรรมะตรงตามความเป็นจริง ต้องไปสู่ที่หนึ่งที่ใด ต้องไปสำนักปฏิบัติ เคยมีความคิดอย่างนี้หรือเปล่า เคยกระทำอย่างนี้หรือเปล่า เคยคล้อยตามมีความคิดความเห็นกับบุคคลผู้ที่ชักชวนให้กระทำอย่างนี้หรือเปล่า บางท่านอาจจะเคยนับถือเครื่องรางของขลัง เคยกราบไหว้สัตว์ที่เกิดมามีรูปร่างแปลกๆ สำคัญว่านั่นเป็นที่พึ่งที่จะนำมาซึ่งความสุข นำมาซึ่งความสำเร็จ นำมาซึ่งลาภต่างๆ ซึ่งแท้ที่จริงแล้ว ตัวอย่างที่ยกมาทั้งสามอย่างนั้น เป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง เป็นสิ่งที่ไม่ควรกระทำ เป็นสิ่งที่ไม่ควรเห็นดีเห็นงามไปด้วย เพราะเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง ภิกษุในพระธรรมวินัยไม่รับและไม่ยินดีในเงินและทอง ก่อนบวชท่านสละเงินและทองแล้ว สละชีวิตของความเป็นคฤหัสถ์ทุกอย่างทุกประการแล้ว ท่านจึงบวช เมื่อบวชแล้วจะกลับมารับสิ่งที่ตนเองสละแล้วได้อย่างไร และชีวิตของความเป็นพระภิกษุนั้น ขัดเกลากิเลสตั้งแต่ตื่นจนกระทั่งหลับไป ชีวิตของท่านเป็นไปในการฟังพระธรรมศึกษาพระธรรมอบรมปัญญาขัดเกลากิเลส จะทำสิ่งที่ผิดจะทำสิ่งที่จะเป็นเหตุนำมาซึ่งกิเลสทั้งหลายทั้งปวงนั้นไม่ได้เลย นี่คือชีวิตของความเป็นพระภิกษุ เพราะฉะนั้นที่เคยเข้าใจผิดว่าพระภิกษุรับเงินได้ แต่พอได้ฟังพระธรรมแล้วก็จะทำให้เข้าใจว่าพระภิกษุรับเงินและทองไม่ได้เลยโดยประการทั้งปวง ประการต่อมา การที่จะเข้าใจธรรมะซึ่งเป็นสิ่งที่มีจริงๆในชีวิตประจำวันนั้น ไม่ใช่การไปสู่ที่หนึ่งที่ใด ไม่ใช่การไปทำอะไรที่ผิดปกติ ตามคำบอกของผู้ที่เป็นครูอาจารย์ แต่เป็นชีวิตที่เป็นปกติ เพราะธรรมะซึ่งเป็นสิ่งที่มีจริงๆนั้น มีจริงทุกขณะ ไม่ต้องไปแสวงหาที่ไหนเลย มีจริงๆอยู่ทุกขณะ ปัญญาสามารถที่จะรู้ตรงตามความเป็นจริงได้ ซึ่งรากฐานที่สำคัญก็คือการมีโอกาสได้ฟังพระธรรมศึกษาพระธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดง เมื่อปัญญาค่อยๆเกิดขึ้นค่อยๆเจริญขึ้นสะสมไปสะสมไป เมื่อเหตุปัจจัยพร้อมไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนทำอะไรก็ตาม ปัญญาก็สามารถที่จะรู้ตรงตามความเป็นจริงได้ว่านั่นเป็นธรรมะเป็นสิ่งที่มีจริงไม่ใช่เรา แสดงถึงความเป็นจริงของธรรมะที่ไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลไม่ใช่ตัวตน ประการต่อมาเครื่องรางของขลัง สัตว์ที่มีรูปร่างแปลกๆไม่ใช่ที่พึ่งที่จะนำมาซึ่งความสุขไม่ใช่ที่พึ่งที่จะนำมาซึ่งความเจริญของกุศลธรรมและปัญญาเลย มีแต่สร้างความงมงายให้เกิดขึ้น ซึ่งจะเป็นไปเพื่อพอกพูนกิเลสพอกพูนสิ่งที่ไม่ดี มีความติดข้องและความเห็นผิดเป็นต้น จะเป็นสิ่งที่ดีไม่ได้เลย จะเป็นที่พึ่งไม่ได้เลย จึงเป็นสิ่งที่ไม่ควรชื่นชมสรรเสริญ ไม่ควรเคารพสักการะบูชา ไม่ควรเห็นดีเห็นงามไปกับสิ่งที่ไม่ถูกต้อง เพราะที่พึ่งที่แท้จริงนั้นก็คือคุณความดีและความเข้าใจพระธรรมเท่านั้น การที่ได้รับสิ่งที่น่าปรารถนาน่าใคร่น่าพอใจ หรือได้รับสิ่งที่ไม่น่าปรารถนาไม่น่าใคร่ไม่น่าพอใจ ไม่มีใครสามารถที่จะดลบันดาลให้ได้เลย แต่มาจากเหตุ เมื่อเหตุดีคือกุศลมีแล้ว ก็เป็นเหตุนำมาซึ่งผลที่ดี เป็นผลที่น่าปรารถนาน่าใคร่น่าพอใจ ในทางตรงกันข้าม ถ้าเหตุไม่ดีคืออกุศล ได้กระทำแล้ว ก็ย่อมเป็นเหตุนำมาซึ่งผลที่ไม่ดี เป็นผลที่ไม่น่าปรารถนาไม่น่าใคร่ไม่น่าพอใจ โดยที่ไม่มีใครทำให้เลย ที่จะมีความเข้าใจถูกตรงตามความเป็นจริง ก็ต้องได้อาศัยพระธรรมคำสอนที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดง มีที่พึ่งที่ประเสริฐ ก็คือมีที่พึ่งที่หาได้ยากในสังสารวัฏ ก็คือคำจริงทุกคำที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงแสดงไว้ดีแล้ว ความเข้าใจถูกเห็นถูก จากการมีโอกาสได้ฟังพระธรรมศึกษาพระธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดง จึงเป็นที่พึ่งที่แท้จริง ทำให้รู้ว่าอะไรผิดอะไรถูก เมื่อรู้ว่าอะไรผิดอะไรถูก ก็พร้อมที่จะทิ้งสิ่งที่ผิดทันที และประพฤติในสิ่งที่ถูกต้องเท่านั้น นี่คือคุณของพระธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดง อีกประการหนึ่งในชาดกนี้แสดงให้เห็นว่า ใครก็ตามที่ไม่เชื่อฟังไม่น้อมรับในคำเตือนของบุคคลผู้หวังดี ผู้นั้นย่อมประสบกับความทุกข์ความเดือดร้อน อยู่ไม่เป็นสุขเลย เหมือนกับจัมมะสาตกะปริพาชก ไม่เชื่อฟังในคำเตือนของพระโพธิสัตว์ ซึ่งในพระชาตินั้นเป็นพ่อค้า ที่ได้เตือนให้จัมมะสาตกะปริพาชก อย่าได้ไว้วางใจแพะ ที่กำลังจะชนเขา ผลก็ปรากฏชัด เพราะไม่เชื่อในคำเตือน ไม่เชื่อในคำหวังดีของพระโพธิสัตว์ จึงทำให้จัมมะสาตกะปริพาชก ถูกแพะชนเข้า จนถึงกับเป็นเหตุให้ตนเองสิ้นชีวิตในที่นั้นเลย พระธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดง ไม่ว่าจะเป็นส่วนใดก็ตาม ล้วนแล้วแต่เป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลเท่านั้น เกื้อกูลให้ผู้ฟังผู้ศึกษาเกิดปัญญาเป็นของตนเอง เกื้อกูลให้คุณความดีทั้งหลายเจริญขึ้นในชีวิตประจำวัน เป็นประโยชน์เกื้อกูลอย่างแท้จริงครับ นี่ก็คือการเล่าประมวลสรุปชาดกสั้นๆที่มีชื่อว่าจัมมะสาตกะชาดกพร้อมกับสารธรรมจากชาดกดังกล่าวนี้ครับ